แล้วก็สร้างผลผลิตนะครับเม็ดงามหลายๆเม็ดก่อเกิดที่นี่นะครับลูกศิษย์ที่นี่ก่อเกิดมรรคผลอย่างดียิ่งเพราะพ่อครูแม่ครู
เอาสังภาพเดี๋ยวเคาะยังล่ะ
ครูดีศิษย์ไม่ดีไม่ได้ครูร้ายศิษย์ดีดีไฉนครูดีศิษย์ดีดีร่ำไป
ไปเลยคือกันเลยนี่ไปนำหลวงตาแต่ไม่ได้
โรง
ได้
เรียนใดดีทั้งสองต้องเจริญนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ แต่ต้องแลกกันเด้อเดี๋ยวส่งรูปให้ลุงด้วย
เชิญครับเชิญครับเป็นบุญร่วมกัน
รูปนี้ถ่ายตอนบิณฑบาตตอนอะไรก็ได้
เป็นความดีงามเป็นความมงคลเกิดขึ้นขอบคุณแม่ปราณีเจนสิริวงศ์นะครับนะป้าแปรมาห่อร่วมห่อข้าวต้ม
เด้อ นะ ลงหมดไหม
นะครับนะตั้งแต่เมื่อวานนี้กรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเมืองสกลนครนะครับกับอีกหลายๆท่านนะครับ
ของผมปอนน้อย
กับผมเองดร.
อันใหญ่ของผมเดี๋ยวผมให้
จักรีตุ้มเชื้อนะครับกรรมการโรงเรียนกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเมืองสกลนคร นะครับผู้อำนวยการสำนักพัฒนายุทธศาสตร์และความร่วมมืออาชีวศึกษา
ลงหมดเด้อ
สถาบันการศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ2นะครับ ดูแลอาชีวะใน3จังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับเป็นประชาสัมพันธ์สภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครอยู่ขณะนี้นะครับร่วมสร้างร่วมสรรค์ร่วมความดีงามนะครับ ขอบคุณทางหัวหน้าแจ็คกี้นะครับหัวหน้างานโรงเรียนวิไลเทคนิคสกลนครท่านนี้มงคลอย่างยิ่งต่อเนื่องถูกลอตเตอรี่ไปแล้ว30 ล้านนะครับ30 ล้านที่ข่าวนะครับเราพยายามปิดข่าวเกิดขึ้นแต่ท่านสร้างและท่านทำบุญอยู่ตลอดนะครับ นะเมื่อปลายปีเมื่อกี้นี้นะครับปลายปี65เมื่อกี้นี้นะครับนะมงคลอย่างยิ่งเกิดขึ้นนะครับหายาก อธิษฐานน้ำกันเฮ็ดบุญน้ำกันเบิ่งแต่ใดบ่คือกันครับ นะวาสนาเป็นของคนมีบุญ นะครับ จากนั้นใครจะร่วมบันทึกภาพนะครับเชิญนะครับเชิญครับ วางไว้ ผมถ่ายภาพ พี่น้องเราจากนั้นร่วมบันทึกภาพนะครับร่วมบันทึกภาพนะครับ หลวงตาบุญเชิญท่านเมตตานะครับญาติโยมเราอย่างยิ่งนะครับนะ แม้จะบวชนะครับใน ถ้าจะว่าไปแม้จะบวชใน อายุที่มากแล้วแต่การปฏิบัตินั้นนะครับนะ จากมุมการถ่ายนะครับเพื่อความงดงามเกิดขึ้นทีนี้นะครับนะ จะอยู่มุมใดต่างๆนะ คณะ ครูบาอาจารย์เรา เอาเป็นคณะบอกคณะโรงเรียนเมืองก่อนบอกคณะใด บริหารเอาเด้อบริหารเอา เทคนิคก่อนเทคนิคสิไปเฮ็ดงานอ๋อที่ถูกขโมยซีนทั้งหมดเทคนิคนี่แน่นอนเลยวะ มา ทีมงานวิไลเทคนิคสกลนครขออนุญาตผอ.สราวุธพาเสนเดอร์ นะครับ นะ ดูเนื้อที่ใกล้ๆกันครับหลวงตาครับนะวิไลเทคนิคสกลนครนี่รั้วตรงนี้ครับรั้วติดกันนี่ นะครับนะ เอามา ดร.ณัฐวุฒิ ประทุมชาติเชิญครับ ครับ ติดหูไปมีแต่บุญคนอยู่ตลอดเลย ออกปัญญาซื่อสัตย์ คดีนะครับสูงเหมือนกันนะครับ
โอเค
มงคลอย่างยิ่งนะครับ มีความรู้ต่างๆเกิดขึ้นในคราวครั้งนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ไม่ ได้ต้องการอะไรสาธุ
ตายใจก่อนเลย
ครับ
ที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติที่ดีทำดี ขออำนาจบุญกุศลอันนี้จงเป็นเครื่องเกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริมนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงาม คือความสุขทางกาย สุขทางใจ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เจริญในหน้าที่การงาน ให้ท่านได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม นี้จงเป็นสมบัติใหญ่ สมบัติจักรพรรดิปักไม่พร่องที่รักยึดเหนี่ยวเอาไว้ สร้างบารมี อันหนึ่งเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนาขอให้ท่านมีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่ายบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย โดยเร็วพลันทุกท่านทุกคนด้วยเถิ
สาธุ
ด ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เมื่อน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ การที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้นั้นโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุมัง ขอเหตุผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปปเมวะสมิสัตตุ โดยสัพพรัน ตาเปปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวความยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ท่านสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้พระมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัตตาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธ
สาธุขึ้นรถเลยครับ
ุ หลวงตา บ่ต้องก้มนะครับเด้อ นั่งตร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 ง ครับบ่แม่นอย่างหลวงตาท่านปวดหลังถ้าก้มหลวงตาก็สิก้มตามครับผมเนาะ
ครับ
จ้าบ่ต้องก้มเด้อครับเด้อนั่งตรงตรงตรง
นมัสการลาพระครูนมัสการลา
ครับ
ด้วยความเคารพยิ่งครับนะ มงคลอย่างยิ่ง
สาธุครับผม
พอต้องก้มลงต่ำนะครับเพิ่นจีโน้มโตลงเพราะว่าแอวเพิ่นนะครับ นะ ยังปวดอยู่ครับ
ครับ
แต่ก็ด้วยเห็นศรัทธาญาติโยมเห็นศรัทธาพี่ศรัทธาน้องเรา นะครับ นะ
ปู่เป็นคืนนะปู่เด้อ
เห็นว่าเป็นคุณแก่การศึกษา
เป็นคืนปู่
นะครับท่านจึงมีเมตตามารับ
นี่มือกล้องบ่ได้ถ่ายน้ำขาวเลยปู่
พระป่า รับบิณฑบาตด้วยในคราวครั้งนี้
ถ่ายแต่ให้คนผู้อื่นเมื่อกล้องเราบ่ได้ถ่ายปู่เลย
ครับ มงคลอย่างยิ่งเราท่านทั้งหลาย
บ่ได้ถ่ายน้ำปู่เลย
ตามไปได้เด้อ
มา ปู่สิให้ถ่าย <laughs> เป็นคืนเนี่ยปู่
อ้วนลงมาหาแม่เร็วหลวงตากลับแล้วอ้วน
ไปข้างหน้าเลยลูก บ่ต้องก้มนะครับเด้อไม่ต้องก้มเด้อ
กับคณะ
หลวงตาท่านปวดหรอ
ผู้บริหารที่นี่และคณะครูของเราไป
ตรงๆนี่นั้นแหละ ครับสาธุ
กราบ นะครับรายงาน
นั่น
ยอดผ้าป่า
ไปถ่ายอยู่รถปะ
มาถวาย
หลวงตาบุญชื่นเรา
ได้ให้ใครถ่ายให้
ว่าสรุปยอดแล้วได้เท่าไร
ฮะ
ค่ะหลงค่ะหลวงตาไปหลังวัดธาตุนารายณ์เจียงเวงมีอีกโรงเรียนหนึ่ง ชื่อโรงเรียนก็มันเหมือนกันหนูก็เลยไปรออยู่ตรงนั้น
เป็นโรงเรียนท่า ละเวงครับ
ธาตุตะเวงค่ะ
ฮะ อ๋อ
ให้หลวงตาหยิบ
หยิบเลยปู่
น้ำถวายน้ำมะพร้าวไป เดี๋ยว
น้ำเนี่ยปู่
ตัวนี้ค่ะน้ำมะพร้าวแล้วก็มี
ฉันไม่ได้แล้ว
<laughs> ฉันไม่ได้แล้ว สาธุค่ะ
จ้า อ่า
ค่ะ
ปู่ขออนุญาตถ่ายรูปเนี่ยเพิ่นบ่ได้ถ่าย
ความศรัทธา